การยื่นคำร้องขอหมายเลข ISBN ผ่านระบบออนไลน์ ให้คลิกเลือกขอหมายเลข ISBN ปรากฏป๊อปอัพแบบกรอกข้อมูลการขอเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ ให้กรอกข้อมูลสำคัญลงในช่องสีเหลืองให้ครบทุกช่อง กรณีผู้แต่งมากกว่าหนึ่งคน ให้คั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาค ผู้รับผิดชอบการจัดพิมพ์จะต้องระบุชื่อทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ปีที่พิมพ์ สำหรับสิ่งพิมพ์ที่จะขอหมายเลข ISBN ได้นั้น จะต้องเป็นสิ่งพิมพ์ในปีปัจจุบัน หรือถ้าจะขอในปีถัดไป สามารถขอหมายเลข ISBN ได้ ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม ในปีนั้นๆ เป็นต้นไป ราคากรณีไม่จำหน่ายให้ใส่เครื่องหมายขีด ประเภทของสิ่งพิมพ์ สามารถคลิกระบุประเภทของสิ่งพิมพ์ เช่น หนังสือเรียน CD-ROM ซอฟต์แวร์ แผนที่ อื่นๆ ผู้จัดจำหน่าย กรณีไม่จำหน่ายให้ใส่เครื่องหมายขีด จำนวนชื่อเรื่องที่คาดว่าจะจัดพิมพ์ ต่อปี ถ้าไม่สามารถระบุได้ให้ใส่เครื่องหมายขีด ป้อนตัวเลขตัวอักษรที่เห็น จากนั้นคลิกปุ่ม Submit ระบบแสดงหน้าจอบันทึกคำร้องขึ้นมา แสดงว่าได้ส่งข้อมูลคำร้องไปยังผู้ดูแลระบบเรียบร้อยแล้ว คลิกตกลง เพื่ออัปโหลดไฟล์แนบคำร้อง